กว่า เจ็ดร้อย ปีมาแล้ว สมบัติของอัศวินเทมพลาร์ยังคงเป็นหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ยุโรป คำบอกเล่าว่า อัศวินเทมพลาร์สะสมทองคำ เงินตรา และศาสนวัตถุล้ำค่า ในระหว่างการรบสงครามครูเสด เมื่อมีคำสั่งให้กองอัศวินถูกยุบในปี หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง สมบัติที่มีอย่างมหาศาลกลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย นักประวัติศาสตร์บางส่วนเชื่อว่า อาจไม่เคยมีสมบัติเลย เป็นเพียงตำนานจากการใส่ร้ายเพื่อยึดทรัพย์เท่านั้น แต่หลักฐานบางชิ้น เช่น อุโมงค์ลับและโบราณวัตถุที่ไม่ทราบที่มา ยังคงกระตุ้นความสงสัยว่า สมบัติอาจถูกซ่อนไว้ที่ใดสักแห่งในโลก สุดท้าย สมบัติอัศวินเทมพลาร์อาจเป็นได้ทั้งเรื่องจริง และตำนานที่ยังรอการพิสูจน์มาจนถึงทุกวันนี้ครับ